สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องชาว YouTube ทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องริบสายมันครับ งานเหมา งานเหมา หน้างาน เป็นทรายครับ ไหนไหนดูดิ มาอีกไหมเนี่ย
มาครับมา
มาอีกรอบมึงเหรอไปกินข้าวเหรอ
ไม่ได้จอดเลยแหละ
ไม่ได้จอดเลย
ไม่ค่อยจอด
ไม่ค่อยจอด
ไปด้วยไหม
ถ้ามาด้วยถ้ามาอีกนี่จะไปด้วยนี่
ไปด้วยก็ได้ครับ
เดี๋ยวสักครู่ เดี๋ยวไปเอากุญแจรถก่อน นะเราจะไปกับเสี่ยโค้ก ครับ คันนี้ซื้อ มาจากพี่ท๊อปแท๊ป หกล้อไฮโซครับ เป็นเด็กก้า210 กระบะ เหมือนกระบะสามมิตรเลย ดูเสียงถอย เดี๋ยวเราจะไปกับเสี่ยโค้ก เราจะเข้าบ่อครับ คลิปนี้ โอ้ เรียบร้อยครับนู่น เรียบร้อยครับ <laughs> โซ่เขียว
ดำไม่ลงสิคุณโซ่
ดำมันกดไม่ลงเลย นั่งตากแอร์เย็นๆนี่ไง
เย็นไหม
ไม่หายหรอกมั้งเนาะอุปกรณ์เบ็ดว่ามาจะตกปลาเลยนะ
ได้กี่คลิปแล้วกันนี้
คลิปแรกนี่แหละ
ชิวๆเลย
แรกชิวๆ มาจะเอาร่มมา กลางเลยเนี่ยโอ้ แดดร้อนมาก ทางเข้า มันจะประมาณนี้ แคบอยู่นะ
ลุยป่า
งานเหมาเหรอ
งานเหมา
ว่าทำไมใส่ดินเยอะอยู่
ไม่แบกก็ไม่เหลือ
นะ ไม่แบกก็ไม่เหลือไปกลับกี่กิโลนี่คุก
จะไม่ไปกลับ20น่าจะประมาณ24อยู่ไหม ตีไปขาละ12
โอ้ ขาละ12ครับ ไปกลับประมาณ24ครับโอ้เด็กกล้า นี่มาใหม่เหรอหรือว่ารถ ของใครรถของโคกเหรอ
ไม่ก็นี่แหละทีมงานด้วยกัน
อ๋อ
พีเอ็มนี่แหละ
สวยอยู่นะแต่บังฝุ่นนะระวังไหม
กลัวอยู่
เดี๋ยวเล่น
เอ๊ะ กี่คันสามคันมั้งที่ยืนด้วยกันสามสี่คัน
จะ โดนไปแล้ว
ไม่ ยังไม่โดน
โอ้
เมื่อกี้ก็ทางหลวงมาเมื่อกี้
นี่ เขาบอกว่ายังไงบ้าง
ไม่ได้ออกมาเจอเขามาเอาไอ้พวกหัวลาก เส้นนั้นมันก็รถดินทั้งวันเนาะ เส้นบ้านที่ท็อปนะ
เขามาเอาหัวลากใช่ไหม
ใช่
แต่เราไม่โดน
เราไม่โดนเราหลบก่อน
เราต้องหลบก่อนแล้วมันไปยังไงทีเนี้ย
ไปแล้ว
โอ้ไปแล้ว
ถ้าไม่มาใหม่
วันนี้พาทุกคนมานั่งรถหล่อครับของเสี่ยโค้กครับ
รถหล่อไม่ได้ล้างครับ
เฮ้ยไม่ได้ล้างก็สวย
ลุยงานอย่างเดียว
มีแหละ ไม่ต้องไปล้างหรอกรถทำงาน
ล้างได้วันเดียวครับวันเดียว
วันที่22นี่ไปกับเขาไหม
22ต้องดูก่อนว่ามัน ในตารางงานของพวกกันมันมีงานเล่นดนตรีอยู่
อ๋อ
แต่ว่า
ในตารางงานเล่นดนตรี
ใช่
แต่ถ้าไม่ได้เล่นดนตรีก็จะเอารถไป
ก็จะไป
วิ่งทรายใช่ไหม
ใช่ครับ ทำบุญด้วยกัน
ทำบุญด้วยกัน นี่ พี่ก็ไม่รู้ว่าจะวางไหม
อืม
ปกติแต่งตัวออกมาถ่ายคลิปเลยเนี่ยไม่ได้มาตกปลาเลยนะ แต่โอ้ตกปลาร้อนจัดอ่ะ
ว่าแดดร้อน นี่ยังไม่ถึงสงกรานต์
ยังไม่ได้ถึงสงกรานต์เลยแดดแรงเลยถ้าถึงสงกรานต์ก็หนาวเลยนี่
ใช่
แต่ดีนะวิ่งผ่านขนส่งเนี่ยเขาไม่นี่นะเขาไม่เอาตาช่างลอยมาดัก
ก็ไม่แน่นะคิดว่า ต้องมีแหละ
เนาะมันต้องหาบ่อใหม่เนาะ
เออ มันก็ไม่มีดินมันก็มีแต่โซนนี้ที่เป็นดินพวกดินทรายอย่างเงี้ย
ใช่ไหมแล้วทีนี้ คนที่เขา ไอ เขาจ้างเราเนี่ยเขาก็แต่อยากจะได้ดินทรายใช่ไหม
อยากได้ดินทรายใช่สารคามชอบดินทราย
สวยแล้ว
ทรายแบบหน้าทรายทุ่งนาลอกนาเนี่ยชอบ
สารคามนี่ชอบเลยแต่ดินทรายเยอะสารคามใช่ไหม
ก็มีแต่โซนนี้เด้โซนบ้านมีท็อปนี้เด้
เออ
โซนนี้ก็หมดแล้วไม่มีแล้วโซนนู้นก็ไกลไปใช่ไหม
เออ
โซนนู้นก็เป็นดินทามดินแข็งดินก้อน
เออ
ก้อนเขาก็ไม่ชอบ
ว่า จอดเปลี่ยนยางนะครับ10 ล้อ <laughs> อันนี้หัวลาก10 ล้อพวกเนี้ยรถพ่วงเขาถอดออกหมดแล้ว บางคน
คุณ
กระแสมาแรงมากมาเต็มเลย
นี่ก็จะได้ถอดอยู่จักหน่อยก่อน
ถอดแล้วเราใส่ปกตินะ
เออ
ไม่ถอดก็ได้แต่ว่าเราตัดออกเลย
ตัดออก
ตัดให้เสมอ
เสียดาย
แต่ว่าก็เสียดายเหมือนกันรอให้เรื่องมันหายกัน
เฮ้ยแต่ที่เขาลงมันก็ใหญ่จริงพวกไอ้10 ล้อพวกนั้น ลำพังตัวรถมันก็ใหญ่แล้วเนาะ
เออ นี่ ดูดิดูคันเนี้ย ก็ได้อยู่
โอ้มัน2 เมตร 70เองนะ
แต่ว่ามันข้อดีของมันอย่างก็คือมันกันมอเตอร์ไซค์ไง มันกันรถเล็กไง
ใช่
เออ
มาแล้วเขาก็ไม่เข้าใจก็มี
เออ อันนี้รถ เสียอุ้ยเหรอ
เดี๋ยวอีก
เออ
สายแบก
สายแบก วิ่งด้วยกันใช่ไหม
ไม่ครับแกก็รับงานของแกอีกที่หนึ่ง
อ๋อแกมีรถขุดเหมือนกันใช่ไหม
มีครับ แกก็ครบวงจรรถกดรถไถครบเลย
เขาให้เที่ยวเท่าไหร่ในงานเหมา
พอวิ่งอย่างนี้มันแบบ
แล้วแต่ แล้วแต่เหลือมากเหลือน้อย
ใช่
อ๋อ
ก็วิ่งแบบ รถดำมา แบ่งกันเหมือนเดิมนั่นแหละ
อ๋อ แต่ว่า
ถ้าใส่
ก็ได้อยู่เนาะก็เหลืออยู่ใช่ไหม
ก็เหลืออยู่ใช่ครับใส่เยอะใส่เยอะเราก็เหลือเยอะอย่างนี้แหละ
อืม อืม
ใส่เยอะวิ่งได้เที่ยวน้อยเราก็เหลือเยอะ
เราแบก เราแบกช่วยกันแล้วก็เหลือเยอะ
ใช่ช่วยกัน ใช่
อืมทุกวันนี้ก็ไม่แปลกนะ
มัน ไม่ค่อยมีงานเที่ยวอะถ้าเป็นแปลงใหญ่
ใช่ใช่ ใช่มีแต่งานเหมา
ๆมีแต่งานเหมา
ถ้าอ่านเกมขาดก็เหลือเยอะ แต่ใส่มาเนี่ย กี่ตักเนี่ยกี่คิว
โอ้ จะไม่8 คิวอยู่เหรอ
ถ้าได้8 คิวก็โอเค
เยอะอยู่นะเยอะกว่าปกติ
เออ
มีคอกมีอันนี้อีกมีราวอีก อยู่แปลงนั้น8 ไร่ไม่ได้ใส่คอกด้วย วิ่งกันแบบชิวๆเหลือทุนพอดี
เท่าทุน
เข้าทุนพอดี สารคามมีแดดนี่เนาะที่แปลงใหญ่ๆก็เป็นแบบ
10 ล้อ
พวกคนรวยไปหมดแล้วเออถ้าติดทางก็10 ล้อแต่ของเราเนี่ยมันไม่มีทางเข้าไงมันเข้าได้แต่6 ล้อ ก็เลยได้
อืม ถ้าไม่งั้นเขาก็จะเอา 10 ล้อแล้ว
ใช่ 10ล้อวิ่งแล้ว
ดูไว้ครับใครที่ กำลังมองหางานวิ่งแถวสารคาม งานมีแต่งานเหมา
งานเหมา
นะครับส่วนใหญ่จะเป็น10 ล้อวิ่ง
ตั้งแต่ซื้อรถมาแต่งานเหมาเลยมั้ง ปีหนึ่งแล้วนี่ มีงานเหมา
แต่อยู่บ้านพี่เนี่ยงานเหมาไม่ค่อยมีมีแต่งานเที่ยว
ทางอื่นงานเที่ยวเยอะแต่สารคาม
เที่ยวละ300พร้อมดัน350พร้อมดันแต่ว่ามันวิ่งไม่ไกลไง
ครับอันนี้มันไก่วันหนึ่งก็เฉลี่ยก็ประมาณ10
เอ้า
เที่ยว
แล้วทีมงานไหนนะวิ่งเป็นนู่นฝั่งนู่น
อันนี้จะข้างๆกันบ่อข้างๆกันเลย
บอกข้างๆกันเลย
ใช่สามแมคโครสามคันนี่สามทีมงานอยู่ข้างกันเลย
โอ้ แมคโคร3 คันอยู่ข้างๆกันเลย เนี่ยดูมีแต่รถดินน่ะสารคาม
ครับ
ทีนี้ใครกำลังมองหาที่จะมาวิ่งงานสารคาม ก็ดูไว้เลยรถสารคามเยอะมาก เยอะไหมโอ้ว่ะ
เยอะครับเยอะ
พี่ก็ว่าเยอะอยู่นะไปไหนมีเจอแต่หกล้อวิ่ง แต่ว่าเส้นนี้เนี่ยเส้นไหน แวงนางเนี่ย บานเลยครับรถบรรทุก
บ่อดินก็มีแต่เส้นนี้
บ่อดินก็เหลือแต่เส้นนี้เส้นเดียวแล้วก็ฝั่งซ้ายมือเราเนี่ยก็จะเป็นขนส่งด้วย ฝั่งซ้ายเนี่ยก็จะเป็นขนส่ง เนี่ยมันดูรถหล่อครับทีมงานไหนไม่รู้เนี่ย แต่บ่ออยู่ข้างๆกันครับ
ข้างกัน
บ่อของเสี่ยเอ็มครับ
อันนี้นางฟ้ามั้งครับทีมงานนางฟ้า
เห็นไหม ใช่ไหม
ใช่ใช่
หล่ออยู่
นี่ทีมงานเดียวกันก็ไม่เอา
เอ้ากันชนหายไปไหนเนี่ย
ไอ้มันนี่ไงเข้าหน้างานมันอันตรายก็เลยถอดดีกว่า
อ๋อก็เลยถอด
เพราะมันต่ำไงมันชนมัน ต่ำ
ดูพ่วงเขาหัวลากก็วิ่งดิน นี่ครับขนส่งครับ ดูไว้เลย
ทีมงานหน้าขนส่ง
<laughs> อยู่ตรงเนี้ย ถ้าเกิดเขาออกมาตาช่างเนี่ยเรียบร้อยเลยงานเหมา แบกไม่ได้จมยีเลย พอประมาณบ่าย4 โมง 5 โมงก็ติดตลาดอยู่ตรงนี้อีก ไม่ค่อยจะได้งานเท่าไหร่ครับวิ่งไกลแถมติดตลาดอีก
เกือบชั่วโมงเที่ยวหนึ่ง
เกือบ เที่ยวนึงนี่เกือบชั่วโมงเลย อ๋อเชียร์อยู่
ไป ตรงแก่งเลิงจานได้วันละ8เอง
เอ้า
เตรียมที่
<coughs> รถคันนี้มันเป็นไงมันเอาข้าง
สะดือ
ไอ้มันเอาข้างมา
สะดือขาด
สะดือขาด
ใช่
เนี่ยคันนี้หล่อมากล็อกกีน ทีมงานไหนเนี่ยทีมงานเราไหม
ไม่ครับก็นี่แหละข้างกัน
ข้างกันเหมือนกัน
ก็วิ่งด้วยกันแต่บางทีเขามีงานเขาได้ไปร่วมกับทีมงานนี้เขาก็เอาทีมงานนั้นให้จบก่อนอย่างนี้แหละ
อ๋อ
ก็จะเป็นประมาณนี้รถร่วม
พี่ก็ อยากจะออกอยู่แต่ว่ารถเยอะ
จัดเลยออกมาถ่ายคลิปโดยเฉพาะตอนนี้
แมคโครเยอะ ว่าจะเอามาทำคอนเทนต์เนี่ยนะ
เออ
<laughs> แต่งนิดๆหน่อยๆก็พอแล้ว ช่วงนี้เขา อันนี้กันอยู่บางคน ซื้อกับพี่ท๊อปเท่าไหร่นะคันนี้
850,000
ฮะ850,000
ใช่
นี่ครับรถเสี่ยท๊อปภายในก็จะประมาณนี้แหละ
โอเคดี บ้านใกล้กันเลยก็เลยไว้ใจ
เออ
เราก็ไม่รู้เรื่องรถนะ
นี่นะ
เผื่อมีอะไรก็ได้โทรหาแก
เออ แต่มันก็ไม่เป็นไรนะใช่ไหม
ยังอยู่
เออก็ดีอยู่ บางคนนี่เขาไปซื้อมาแต่โอ้โหที่แบบเขาต่อมาให้แล้วเนี่ยดูไม่ดี
ครับ
ไม่เกิน1 ปีอะ เริ่มออกอาการ
ครบปีพอดีครับครบปีวันที่1
อันนี้คันนี้ใช่ไหม
ใช่ครับเป็นวัน1 เมษายน แต่รับรถไปคืน
เนี่ย ดูครับทุกคน มีทั้งหัวลากมีทั้ง6 ล้อวิ่ง3 ทีมงาน4 ทีมงานอ่ะเส้นเดียวกันก็คือ บ่อดินหายากครับสารคาม มีแต่เส้นเดียวเลยนะดู เนี่ยอันนี้ก็ลาก แม่ลูกเลย โอ้ อันนี้นี่คันนี้ก็ซื้อจากพี่ท๊อปนะคันนี้ คันนี้แหละ ไอ้คันนี้มันชื่อว่าอะไรเอ้ย
ไม่ใช่ไม่ใช่อันนี้เด็กอะ
ใช่ไหม อันนี้เดก้าเนาะ ไอ้ส้มสมหวังนะไปอยู่กับใครไม่รู้แถวนู่นแหละ
เนี่ยแต่ก็เห็นผ่านๆอยู่ดิ
เออ
ผ่านๆสารคาม
ไอ้ส้มสมหวังว่าจะไปรีวิวอยู่ว่าใช้งานดีไหมแต่ว่า ไม่มีโอกาสไป
นี่น่าจะผ่านแล้วแหละแกใช้งาน
น่าจะผ่านอยู่เนาะ
ทดลองให้ทดลองให้เยอะแล้ว
เออ ทดลองให้เยอะ
อันนี้ก็บอกแกไปทดลองอยู่ด้วยแกว่าเฮ้ยอยู่ใกล้กันเอาไปทำไปวิ่งลองดูเลย
เออเอามาให้วิ่งก่อน
ที่แรกให้แกวิ่งก่อนก่อนรับรถไง
เออ
แกบอกว่าอยู่ใกล้กันอยู่ไม่น่ามีอะไรหรอกเอาไปวิ่งงานเลย
โอ้อันนี้ ก็เลยได้ลองก็เลยได้ทำงานเลย
ทำงานเลย
ทีมงานที่วิ่งอยู่กับเราเนี่ย ที่วิ่งสวนไปเมื่อกี้นี่เป็นทีมงานนางฟ้า เฮ้ย S700 ใครวะเนี่ย
นี่ของพี่เอ็ม
ฮะ
พี่เอ็มมอเตอร์
ของพี่เอ็ม
ใช่
เอ้า ทำไมรถ10 ล้านมาจอดอยู่ที่โอ้
ซ่อมมาเลยไม่รู้เห็นรื้อหลายวันแล้วเนี่ย
เลยหลายวันละ นะเดี๋ยวไปเจอกันที่บ่อครับทุกคนครับ
ครับ
สำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ครับบ๊ายบายครับ สวัสดีครับ